เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยนะคะก็จะขอบรีฟขั้นตอนในการเดิน
ต้องบอกว่าเปิดตัวหนังไทยที่เล่าเรื่องแบบไทยๆทั้งทีนะฮะในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ด้วย กิมมิคที่เหล่าดาราเซเลบริตี้เน็ตไอดอลที่มาร่วมงานเปิดตัวนะครับบุพเพสันนิวาสสองต้องมีเลย ก็คืออาจจะต้องมีแบบกิมมิคเป็นผ้าไทยเก๋ๆนะฮะบางคนบอกอาผ้าไทยไม่เป็นไรอาจจะเป็นเครื่องประดับลายสวยด้วยก็ได้ ส่วนที่หลายคนจับจ้องก็ต้องนี่เลยครับทีมนักแสดงนำของหนังนะครับเริ่มกันมานี่เลยฮะไอซ์พาริสครับคุณปุ๊กกี้ปวีนุชพิกิ๊กสุวัจนีและก็นนกุลมาในชุดสูทร่วมสมัยนะครับตัดจากผ้าไทยลายสวยด้วย และนี่ฮะพี่หมื่นกับแม่นายฮะจากเวอร์ชันละครรอบนี้มาเป็นภพกับเกสรนะครับพระนางของเรื่องครับโป๊ปธนวรรธน์และก็เบลล่าราณีนะครับปรากฏตัวออกมาแม่แฟนๆกรี๊ดกราดกันใหญ่เลยแต่ว่ารอบนี้มาแปลกตานะฮะปกติเห็นเป็นเวอร์ชั่นชุดไทยคุณอัญชลีคุณผู้ชมแต่รอบนี้เขาใส่ราตรีสวยหล่อมาเลยนะครับ มีแฟนคลับมารอเจอเพียบบางคนนี่เชื่อไหมฮะมาจับจองรอจอพื้นที่จองพื้นที่กันตั้งแต่ช่วงเช้านะฮะเรียกว่าทำปรากฏการณ์ห้างแตกเลยนะครับวันนี้ครับ นี่เรียกว่าเป็นหนึ่งในหนังไทยที่น่าจับตาอีกเรื่องของปีนี้นะครับเพราะว่ามีฐานแฟนเดิมจากเวอร์ชันละครอยู่แล้วด้วยซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันในแง่ของรายได้นะฮะว่าจะโกยเงินเข้าเป้าไหมนะครับยิ่งได้เปรียบตรงที่ฉายในสัปดาห์นี้ที่เป็นวันหยุดยาวด้วยครับหากทำเงินทะลุร้อยล้านก็น่าจะต้องเปิดว่าตัวเลขรายได้หนังไทยช่วงกลางปีเนี่ยน่าจะต้องไปได้สวยนะครับ คนที่ลุ้นที่สุดของงานนี้นะฮะจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคุณปิ๊งอดิศรนะครับทำเรื่องนี้มานานเกือบสามปีแล้วนะครับที่สำคัญคุณปิ๊งบอกหนังเรื่องนี้เตรียมฉายต่างประเทศแล้วด้วยแล้วก็รวมไปถึงความยาวหนังอาจจะไม่เหมือนหนังไทยปกตินะฮะเรียกว่าท้าทายคนทำหนังเหมือนกันแต่จะเอาอยู่หรือเปล่าแม่ไปฟังเสียงผู้กำกับหน่อยครับ
ก็ก็มีตั้งแต่สองชั่วโมงนิดๆยันไปสามชั่วโมงก็เคยตัดอะไรเงี้ยครับแล้วก็อันนี้มันเป็นมันมันเป็นความยาวที่ที่ลงตัวที่สุดทั้งทั้งสำหรับแฟนหนังและแฟนละครนะฮะคือคือเราต้อง weight weight เรื่องคนที่ยังไม่เคยดูละครด้วยแล้วเราเราก็อยากให้เขาได้ได้ความบันเทิงได้ได้ ได้สิ่งที่เหมือนเหมือนแฟนละครคืออย่างแฟนละครก็อาจจะรู้อยู่แล้วแต่ว่าแฟนหนังแฟนหนังเขาที่เขาไม่เคยดูละครเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรความสัมพันธ์ของ ของตัวละครพระเอกนางเอกเนี่ยเราอยากอยากอัดเราอยากจะต้องต้องทำให้เขารู้สึกรักสองคนนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเวอร์ชั่นที่ตัดออกมาคือ คือเนื้อหนังจริงๆสองชั่วโมงสามสิบห้าครับแล้วก็มี end credit แล้วก็มีช่วงหัวนู่นนู่นนี่แล้วก็รวมก็คือสองชั่วโมงสี่สิบหกนาทีครับ
ความรู้สึกก็ยังรู้สึกว่าอยากจะดูหนังนะครับแล้วก็แล้วก็เชื่อว่าอารมณ์ของหนังกับละครน่าจะต่างกัน น่าจะเป็น พอมันอยู่ในโรงภาพยนตร์แล้วมันน่าจะได้อรรถรสมากกว่ามากกว่าละครอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ด้วยความที่รูปแบบการถ่ายทำไม่เหมือนกันด้วยล่ะค่ะละคร timing เยอะ เออแล้วก็มีเวลาถ่ายเยอะแต่ว่าอย่างหนังเนี้ยมีจำนวนคิวจำกัดแล้วก็ต้องเล่าเรื่องให้อยู่ภายในไม่เกินแบบอ่ะสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่สองชั่วโมงครึ่งซึ่งมันยากตรงนั้นตรงที่ถ้าในฐานะนักแสดงก็คือเราจะต้องเข้าถึงตัวละครตั้งแต่บางทีแบบมันยังไม่ได้มีความผูกพันการซึมซับเราต้องทำเวิร์กช็อปกันเยอะมาก
ชั่วโมงครึ่ง
น้องเกสร
น้องเกสร
Miss Geson.
แม่เกสร
ต้องบอกว่าเวอร์ชันละครเขากระแสดีนะฮะก็เลยไปดังไกลถึงต่างประเทศพอมาเวอร์ชันภาพยนตร์นี่แหละครับไม่ต้องรอเรื่องของกระแสเลยนะฮะเพราะว่าฉบับละครเนี่ยเขาปูทางมาไว้ดีแล้วหลายคนรู้จักอเจ้ากันทั่วบ้านทั่วเมืองนะฮะทั่วโลกเลยก็ว่าได้ซึ่งในขณะที่กำลังจะลงโรงฉายในไทยนะครับตอนนี้บุพเพสันนิวาสสองเขามีคิวไปฉายในหลายประเทศแล้วด้วยครับ
ก็จริงๆก็ที่ที่จะฉายพร้อมพร้อมเรา ผมจะไม่ไม่แน่ใจนะว่าประประเทศอะไรแต่ก็ก็เดี๋ยวจะมีมีมีออสเตรเลีย สิงคโปร์วันที่สิบแปดผมเห็นผมเห็นผมเห็น backdrop ละสิบแปดสิงหา จริงจริงๆถ้าแฟนหนังต่างชาติที่เคยเป็นแฟนบุพเพมาผมว่าเขาไม่น่าจะเข้าใจยากนะฮะครับ
ใช่ ครับ
อย่าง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 น้องที่บริษัทที่ไปขาย ไปขายเวลาไปเมืองคานเนี้ยก็จะมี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 ชาวจีนเดินผ่านมาเห็นเขาก็แบบอุ้ยเขารู้จักนะอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
หนังบุพเพสันนิวาสสองแม่ต้องอธิบายนะฮะว่าเป็นคนละไทม์ไลน์กันนะครับกับละครเรื่องบุพเพสันนิวาสนะครับเพียงแต่ว่าเป็นเรื่องราวข้ามภพข้ามชาติของตัวละครก็เท่านั้นเองครับ ส่วนภาคต่อจริงๆของละครบุพเพสันนิวาสจะชื่อเรื่องว่าพรหมลิขิตนะครับซึ่งตอนนี้กำลังลุยถ่ายทำกันอยู่นะครับเมื่อวานนี้คุณโป๊ปธนวัฒน์ก็เผยว่าตอนนี้ความคืบหน้าเป็นไปได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วน่าจะมีโอกาสได้ดูกันปีหน้าครับ